สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับช่องบาส ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้หกโมงครึ่งพี่น้องครับ หกโมงครึ่ง เราอยู่ที่ อำเภอ อำเภอนางรอง เออ อำเภอนางรองครับ นางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ อ่า เพลงลิขสิทธิ์ เอ้ย กินต้มไก่แซ่บบ่
มันจะดีก็สิจะได้เพลงโฆษณา
หั่นล่ะ ตอนนี้ก็กินข้าวอยู่ทาง ปากทาง อะไรนะ นางรอง หม้องนี้สิเป็นแถวอันนั้นไหม อะไรนะ ท้าวกิตตีกับอิหยังนั่นล่ะ บ่รู้ดอก นี่นี่หม้องนี้ เมื่อคืนนี้สลบไสลอยู่ที่สุรินทร์ อำเภอเมืองสุรินทร์นะครับ เมื่อยหลายก็พากันนอนอยู่นั่นล่ะ นะครับ นี่บรรยากาศการกินข้าวยามมื้อเช้าพี่น้องครับ อากาศดีครับยามมื้อเช้า เหลืออีกห้าสิบโลครับ ห้าสิบห้ากิโล เราก็จะถึงหน้างานแล้วนะครับ อืม อืม เบิ่งหนังแต่เมื่อคืนพู้นเดะนี่ นางติดซีรีส์อยู่ตอนนี้ หนังจีนพี่น้อง หนังจีนแปลงร่าง
เราก็เคยไปกิน
หนังจีนแปลงร่างมากหลาย ทรงอิหยังเกาะ สุวิน สุวินอิหยังก็บ่รู้ ฟังอยู่เบิดคืนเลย อืม กับข้าวยามมื้อเช้าพี่น้อง เมื่อคืนบ่ได้ไปไสซ้ำพี่น้องเอ้ย นอนพักผ่อนร่างกาย กิน อืม จักหน่อยก็ฮอดหน้างานแล้ว กินข้าวเติมพลัง แปลกว่าเมื่อคืนฝนบ่ตกพี่น้อง อันนี้ที่ บ้านหัวแรด หนองหัวแรด ตำบลแหลมทองครับ อำเภอหนองบุญมาก โคราช ผ่านนี่อีกสองอำเภอครับ อืม อืม แซ่บคัก อืม เอามา อืม อร่อยมาก มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันนี่เห็นบ่ อืม อาหารปลาดุก อืม อืม อันนี้ฝนบ่ตกตั่วนี่ น่าจะตกอยู่หั้นบ่ได้ตกคักคือทางศรีสะเกษ บรรยากาศยามเช้าทันได้ฮอดเจ็ดโมง คนก็ตื่นหลายแล้วเดะ กินข้าวข้างทางพี่น้อง แซ่บ ข้าวข้างถนน ที่นางรอง อิหยังวะ อืม ว่ามันก็เป็นซั่น อืม แซ่บ เอาพี่น้องครับผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลมื้อแลง มาให้กำลังใจกับทีมงานนะครับเย็นนี้เรา น่าจะไม่มีไลฟ์สดน่าจะมีไลฟ์สด มื้อใดนนท์ดำดงมามื้อนั้นล่ะ เพราะบอสกำลังหาวันว่างให้อยู่นะครับ สำหรับผู้ใดที่ซื้อบัตรกลุ่มปิดแล้วก็รอเบิ่งเด้อพี่น้องครับเดี๋ยวบอสจิบอสโจจะแจ้งอีก นะครับ ใน สาวน้อยแฟนเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจนะครับขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องครับพ้อกันคลิปต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับน้องหญิงครับ เอฟ ซี แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับสวัสดีครับพ้อกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องครับกินข้าวยามเช้า